ตอบแทนข่อยแน่นาบอคือแม่ก็อย่าสิยิงหลายเน็ตหมดหรือบ่สบายแบตเสื่อมหรือ Wi-Fi มีปัญหา หรืออ้ายบ่รอคือจังณเดชน์
อ่า
สายไฟอ่ะ
อ่าสวัสดีครับชาว YouTube นะครับ วันนี้พามาดูเจ้าวิกเตอร์สามแปดศูนย์นะครับ ก็สังเกตยังไงนะ หน้าก็เหมือนกันแหละ แต่ถ้าสามแปดศูนย์ก็จะสังเกตตรงนี้ อ่า เป็นรหัสข้างประตูเขาจะเป็น เอฟ เอ็ม สอง พี นะครับ เป็นสามแปดศูนย์ เดี๋ยวจะพาดูรอบๆนะครับ คันนี้จัดบังฝุ่นเต็ม แล้วก็ต่อมาจากอู่ไหน เดี๋ยวจะพาดู ก็ นี่ มีโปรแกรมอะไรนะ จะเปลี่ยนขาไอ้ขาไฟเหรอ
อ่ะ
แล้วแล้วใส่ไฟเดิมไหมอ่ะ
น่าจะเป็นอย่างนั้น ไม่ไม่จะใส่ใหญ่กว่าเก่า
อ๋อ เพิ่ม อ่า ไฟ แอล อี ดี จะใส่อันใหญ่อะ
เพราะอันนี้มัน
แต่แต่ถ้าส่วนตัวชอบไอ้ตัวสปอตไลท์ดวงใหญ่ๆที่รถดินติดนะ
ดินดิน ใช่ใช่ใช่เพราะเพราะเพราะมีอยู่แล้ว
อยากได้แบบนั้นนะ อ่า
จะเอามาใส่อันนี้ว่าต้องมัน
ขาไม่อยู่
มันไม่ได้กันอะ
อ่า จะเปลี่ยนขาใหม่ อ่า ตัวนี้ก็ทาง อ่า บริษัทมิตรไพศาลทรานสปอร์ตเนี่ยนะครับ ใช่ไหม อ่า ตัวเนี้ยก็จะเป็นเพื่อนไปขับอยู่ แล้วก็วันนี้เจอกันอยู่ข้างทาง ตรงถนนพหลโยธินขาเข้านะครับ รอเวลาวิ่ง อ่า ลำลูกกา ก็มาดูรถกันท่าหน่อย ตัวนี้ อ่า จะเป็นวิกเตอร์สามแปดศูนย์นะ ก็จะมีทำสี อ่า เขียวที่หมวก แล้วก็ที่กันชน แล้วก็จะใส่กันกระแทกนะครับ แล้วก็จะมีขอบทะเบียน แล้วก็จะมีอีดาบคู่หนึ่ง แล้วก็จะมีกัน อ่า เขาเรียกอะไรนะเนี่ย ตัวครอบยึด เงาให้กระจกมันเงาอะนะ ก็จะเป็นตัวครอบยึดน็อตนะครับ แล้วก็จะมีธงธงสั้นนะครับ ธงสั้นที่ก็ใส่ใส่กันตรงนี้เอาไว้มัดผ้าสีๆนะ แล้วแต่ชอบนะครับ แล้วก็จะกันชนตรงไฟก็จะมีกันกระแทกนิดนึง นี่ เขาเรียกว่ากันกระแทกนะครับ แล้วก็จะมีเขียวขาวทำเป็นเขียวขาว แล้วก็จะมีพวก อ่า แปะเลสนะครับ ให้รถมันดูดุดันอีกนิดนึง แต่ตัวนี้ถ้าไม่แปะมันก็จะแบบบางอ่ะ ก็จะแปะให้มันดูเข้ารูป กระทะจะเป็นชุบ หมดเลยนะ ทุกวงนะ อ่า คันนี้ก็จะต่อมาจากที่อู่ เอส ที Taylor นะครับ ที่ทุกคนรู้จักดี แล้วก็รถก็จะเป็นมาจากศูนย์ของบจก.ใช้ราชการ ตัวนี้น่าจะอยู่ เขาบอกว่าสาขาชลบุรีนะ เนี่ยตามนี้เลยตามเบอร์โทรตามนี้นี่คือเป็น อ่า ศูนย์ที่เขาขายรถนะ แต่ถ้าว่าเรื่องสวยงามเจ้าคันนี้ก็ต้องยกให้ เอส ที Taylor นะครับ เดี๋ยวพาดูกระทะชุบหมดเลยนะ แล้วก็ออกโทนเขียวนะ บางฝุ่นบางบางฝุ่นก็ใส่มาที่ของอู เอส ที อ๋อเอามาใส่เองใช่ไหมอ๋อเอามาใส่กันเองนะครับ บางฝุ่น ตัวนี้เป็นทรงท้องช้าง
แม่แม่ลูกพี่ใส่อะข้างหลังเราใส่ มันเขินหน่อยไงเลยแบบ
กว้างกว้างน่าจะประมาณเท่าไหร่เนี่ย
ไม่รู้ว่าพวกพี่เขาใส่ไง
เก้าสิบเก้า
อยู่มาแปดเก้าสิบ
น่าจะเก้าสิบเลย ยาวน่าจะประมาณ
แปดสิบแปดสิบห้าราวๆนี่
อ่า
เพราะว่ามัน
ยาวเนี่ยถ้าเป็นทรงท้องช้างเนี่ยมีเม็ดกว่าแน่นอนแต่ไม่รู้เม็ดกว่าเท่าไหร่นี่นี่เม็ดห้าสิบแล้วเนี่ย
อืม
มันก็จะมีการยึดแบบอย่างนี้เลยนะ
สี่
อันนี้เขาบอกว่าเอามาติดกันเอง
เมตรสี่ เมตรสี่เมตรสามประมาณ
อ่าเม็ดสี่สิบเม็ดสามสิบคูณประมาณเก้าสิบนะครับแล้วก็จะเป็นทรงท้องช้างเนี่ยแบบนี้
ตัวลูกตัวลูกน่าจะเมตรยี่
เขาจะดึงไกลๆหน่อยนี่ตัวกระบะหางนะครับก็จะเป็นอย่างนี้ตัวนี้เป็นลักษณะของกระบะ เปลือยนะครับเขาเรียกว่าเป็นทรงของกระบะเปลือยเพียงแต่ว่าเอามาวิ่งตู้นะครับแล้วก็เจ้าคันนี้ก็มี อ่า อะไรเอ่ย นี่นะครับ ก็จะเป็นสายดำนะครับหรือสายไฮดรอลิกนะครับเป็นแบบดำได้นะครับตอนนี้ พอติดเวลาลายด้านข้างนี่ก็จะเป็นเหมือนหยดไฟนิดนึง อ่าจะเป็นเหมือนลายหยดไฟด้านหน้าก็จะเป็นแบบนี้ เทเลอร์
สายล่างสีส้ม
ก็สวยนะ อะไรนะ
สายล่างเป็นสีส้มป่ะ
ชายล่างไหน อ๋อโอ้โหลืมดูเลยเนี่ยใต้คัสซีนะครับเขาสาดเป็นสีส้มนะ
ดำ
อ่าเนี่ยตรงกระบะกระบะใต้คัสซี เวลาแบบว่ายกยกยกดำขึ้นนะก็จะเห็นเป็นสีส้มนะก็สวยนะครับ ตัวกระบะชุบ หมดเลย อ่า เอส ที Trailer นะครับ
เพิ่งล้างออกมาเมื่อคืนเจอฝนนี่โอ้ตาย
เอสที Trailer เขาจัดให้นะครับเดี๋ยวไปดู ด้านท้ายกันนะครับ ด้านท้ายเขา โอ้โห อลังการมากเลยด้านท้ายนะครับ
ประตูห้าแม่งโคตรเซ็ง
มันคือรับประตูห้าเหรอ
อันนี้ไงโดนไง ฝนตกไงให้เราถอยอ่ะ
ตอนนี้ แล้วก็ตัวนี้ดำอ่าด้านท้ายเขาจะทำยื่นออกมาเยอะอยู่นะ เกือบเม็ดมั้งเนี่ยยื่นจากล้อมาแล้วก็อ่าการต่อบังฝุ่นให้มัน ยื่นออกมาโดยที่มันไม่ให้มันเหยียบนะก็จะประมาณนี้ เต็มใบนะฝุ่นท้ายเต็มใบตัวนี้จำประมาณเก้าสิบเซนมั้ง ความความกว้างได้อยู่มั้งเก้าสิบแนวตั้งอะ แนวนอนฮะ
ได้ เมตรสิบ
ความ แนวตั้งเนี่ยนะเมตรสิบแล้วยาวอ่ะจำได้ไหม
สองเมตร
ยาวก็เต็มหางอ่ะรถมันรถรถเราประมาณสองเมตรสามสิบประมาณคร่าวๆ
สองเมตรสองเมตร มันไม่ได้สามเมตรมันได้สองเมตรห้า
อืมแต่มันก็ยื่นไม่เยอะนะครับ
ห้าเซนไง
ยื่นแค่ประมาณ
ข้างข้างนี่อย่างนี้ประมาณสิบเซน
อ่ายื่นนิดเดียวกำลังสวย
ข้างข้างละสิบเซน
แล้วก็ด้านไฟท้ายนะครับเป็นโลโก้ของร้านเขาเลยนะครับ เอส ที Taylor นะ สวยนะครับเป็นเลสรักษาง่ายนะ
บอกว่ายืนมากพี่ตำรวจจับ
อ่า ประมาณ
พี่ตำรวจจับ
ประมาณนี้สวยแล้ว แต่อย่างที่บอกนะครับกระทะชุบหมดเลย เดี๋ยววนไปดู ด้านหน้าอีกสักรอบหนึ่งนะนะครับ คันนี้ก็เป็นเสียบีขับนะดูแลอยู่นะครับข้างบนก็จะเป็นแบบ เนี่ยด้านทางด้านใต้อะ มันจะเป็นไอ้นี่หมดเลย เป็นสีส้มเนี่ย เนี่ย ก็จะเป็นสีส้มหมดเลยเวลายกดัมก็จะเห็นเป็นสีส้มเลย นิดนึงได้ไหมไม่ต้องเยอะเอาแบบแค่นิดเดียวเฉพาะแม่ก็ได้เดี๋ยวพี่บีจะยกดัมให้ดูนะครับนิดเดียว จะเป็นตู้เปล่านะครับตู้เปล่าที่ไปคืนที่บางนา อ่าโอเค เดี๋ยวพี่บีจะยกดัมให้ดูนะครับ ไม่มีอะไรสายไฟไม่โดนดูแล้ว ยกได้เลยโอ้ เนี่ยนะครับจะยกดัมประมาณนี้แต่เราวิ่งตู้ตัวนี้เราก็ไม่จำเป็นต้องดัมนะเพียงแต่ว่า โอ้โหสวยเลยนะครับ ถือว่าโอเคนะถือว่าโอเคครับขอบคุณครับ ถือว่าแจ่มเลยโอเคแล้ว อะไร
ลงเหรอ
ฮะ
ลงอ่ะ
อ่าโอเคนะดูแค่นี้แหละ อยู่ใกล้ไม่ได้นะครับเปิดเพลงด้วยเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ โอ้โหสำหรับเจ้าคันนี้นะสวยมากเลยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยใครชอบก็ขอคนหนึ่งไลค์รัวๆกันแล้วกันนะครับ ได้ไลค์เดียวแหละกระทืบไลค์ให้เลยนะถ้าใครชอบมากๆนะตัวนี้ก็จะเป็น อ่าตัววิกเตอร์นะครับห้าร้อยฮีโน่วิกเตอร์ห้าร้อยเป็น เอฟ เอ็ม สอง พี เป็นเจ้าเครื่องสามแปดศูนย์แรงนะครับพละพละกำลังเหลือเฟือเจ้าสามสี่สี่ว่าพละกำลังเหลือเฟือแล้วมาเจอ อ่าเจ้าวิกเตอร์สามแปดศูนย์เนี่ยโหชิวๆนะฮะเนินมอสะพานไปได้หมดนะครับจะใช้น้ำหนักแค่ไหนก็วิ่งสบายๆ ไม่มีไม่มีดันไม่มีถอนตอ แน่นอนถ้าไม่ชันมากหรือถ้าคนขับเป็นนะครับก็ถือว่ากำลังเขาเหลือเฟือนะเขาตอบโจทย์กับอ่าถามทำไมต้องมีสามสี่สี่ทำไมต้องมีสามแปดศูนย์ใช่ไหมเพื่อนก็คือสามสี่สี่เนี่ยมันก็วิ่งทั่วไปแล้วแหละแต่ถ้ามาเจอสามแปดศูนย์เนี่ย ก็ก็ทั้งงานเขาที่จะต้องวิ่งของหนักๆบ่อยๆนะฮะเขาจะจะจะเลือกตอบโจทย์ที่สามแปดศูนย์นะครับ อ่าโอเคนะฮะสำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้กันแล้วกันเราก็มาจอดรอตรงพหลโยธินรอบรรจุสินค้านะครับก็มาเจอพี่บีทักจอดทักทายนะครับ เคยร่วมงานด้วยกันมาแล้วก็ เราติดเวลา สำหรับคลิปนี้ ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้กันแล้วกันเจอกันคลิปหน้าสุริยาพามทุกสวัสดีครับ
ที่บ้านมีช่างเครื่องเสียง
ตอบแชทบ่อยแน่นาบอกคือแม่ก็อย่าสิวิ่งหลายเน็ตหมดหรือบ่สบายแบตเสื่อมหรือ Wi-Fi มีปัญหา คืออ้ายบ่รอคือจังณเดชน์หรือปฏิเสธ